หวานปนหลอน คู่รักช่องเจ็ดเปิดภาพต้อนรับฮาโลวีนสวยซีดลืมหน้าเดิม นับถอยหลังใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้ว โดยในวันนี้จะมีคนบันเทิงมากมายมาแต่งตัวเป็นผีทำคอนเทนต์ลงอินสตาแกรมให้แฟนคลับได้เห็นกัน และคู่รักที่มาก่อนใครเพื่อนเลยคือ คู่ของนางเอกสาวฮาน่าลีวิสกับแฟนหนุ่มพระเอกรุ่นพี่ ออฟชนพลสัตยาแห่งช่อง เจ็ด เอช ดี ที่ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันมาแต่งตัวเป็นคู่บ่าวสาวใส่ชุดสวยหล่อ แต่แต่งหน้าเป็นผี โดยฮาน่านอนอยู่บนเตียงและออฟที่กำลังยืนมองฮาย่าอยู่ โดยโพสต์นี้ออฟเขียนแคปชั่นว่า Suck Your Soul เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮาโลวีนและฮาน่าที่เขียนแคปชั่นว่าชั่วนิรันดร์ทีมฮาโลวีนปีนี้น่าจะเป็นความรักที่ ชั่วนิรันดร์แม้ว่าทั้งคู่จะตายไปแล้วแต่ก็ยังรักกันนั่นเอง